หนูจะเป็นคนที่ชอบเก็บของไม่ชอบให้เห็นอะไรแบบไม่เป็นที่ แล้วก็บอกไอ้พันธุ์ให้ไปไล่เก็บขยะ ไอ้พันธุ์ชอบกินแล้วทิ้ง
ชอบกินอะไรที่สุดคะ
กินไข่ดาวข้าวสวยร้อนๆ หยอดซีอิ๊วขาว
อ่า ต้องสุกไม่สุก
สุก 70%
แล้วเวลาบีบแบบบีบตอนเขียนเข้าไปอะ
ก็ไข่ดาวกึ่งสุกกึ่งดิบ
ยังร้องไห้ง่ายอยู่ไหมมันร้องไห้ในรายการผมแล้ว
ไม่ รู้สึกว่าการปล่อยวางเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตมันอยู่ง่ายขึ้น
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Conversation กันอีกครั้งนะฮะรายการที่เราจะพาไปพูดคุยกับแขกรับเชิญครับที่เราจะคุยกันทุกเรื่องเลยกับแขกรับเชิญเราที่มาในแต่ละตอนนะครับผมและตอนนี้เนี่ยผมก็เรียกว่าเป็นน้องสาวคนที่ 5 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมอยู่กับ
สวัสดีค่ะ Fai4EVE ค่ะ
เฮ
เย้้ ตบมือตบมือ
ครับนี่วันนี้มาอยู่กับน้องฝ้ายนั่นเองนะฮะแล้วก็เราอยู่ในบรรยากาศสบายๆกันนะฮะก็ตอนนี้ก็จะคุยกันในทุกเรื่องของฝ้ายเลยเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนที่คุยกันเนี่ยเราจะเห็นฝ้ายเวลาไปออกที่อื่นหรือคุยสัมภาษณ์ที่อื่นเนี่ยก็จะแบบมีการร้องไห้เกิดขึ้นเราก็เลยมีการทำสัญญาตกลงกันแล้วว่าไม่ได้วันนี้ห้ามไม่มีการร้องไห้มีแต่ตลกอย่างเดียว
ได้ อืม No drama today
นะครับอ่ะทีนี้ย้อนกลับไปให้เราฟังหน่อยว่าตอนที่อยู่เป็นสาวเหนือเชียงใหม่เนี่ยตอนเด็กๆชีวิตเป็นยังไงบ้าง
อือหือ ตอนเด็กๆเหรอโอ้ยยุ่งอย่างเงี้ยแหละพี่เพราะว่าแบบ ตั้งแต่เด็กเลยหนูก็เป็นเด็กกิจกรรมมาตลอดเลิกเรียนมาก็ไป อ่ะเรียนพิเศษเลิกเรียนมาไปเรียนดนตรีเลิกเรียนมาไปรำไปเต้นไป
อืม อืม
ทำหมด
อืมคือเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้ว
เยอะมาก อือหือ
จากคุณแม่ให้ไปทำหรือเราเองอยากไปทำ
คุณแม่
อืมอืม
คือคุณแม่ไม่ได้อยากให้ไปทำแต่คุณแม่ก็แบบก็ยื่น offer ให้ว่าหนูอยากทำไหมหนูอยากทำก็ไปลอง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 
อ่า อืม อ๋อก็คือทำไปเรื่อยแล้วตอนนั้นชอบอะไรที่สุดในตอนเด็กอ่ะ
ใช่ อืมมันเป็นช่วงๆอะพี่
อืม
คือหนูอะได้หมดเลยแบบว่าทำได้หมดเลยแบบไม่ได้เกี่ยงที่จะแบบไม่ทำอะไรอย่างเช่นรำอะไรเงี้ย
อืม อื ม
ก็ทำยาวเลยก็แบบมีประกวดรำด้วยมีไปรำโชว์แบบตามต่างๆแบบเขาจะมีสถาบันแล้วก็ไปกับสถาบันอะไรเงี้ยหนูเกือบได้รำดาบด้วยพ่อครูเกือบสอนรำดาบ
อ่า เหรอ ตอนเด็กอะนะ
ใช่เพราะหนูแบบว่าเป็น
อ๋อ
feel แบบแมนๆพ่อครูก็แบบว่าชอบหน่วยก้านดีอะไรเงี้ยแล้วพาไปรำดาบอะไร
อ่า ดูดีถือดาบซะหน่อย
แต่ยังไม่ทำ
หนีออกไปก่อน
เอาไปก่อน
งั้นทีนี้ตอนเด็กอะชื่อเราจริงๆแล้วอะเราชื่อฝ้ายเนี่ยแม่ให้ความหมายว่าทำไมถึงแบบให้ชื่อนี้มา
เอาจริงๆชื่อนี้เพื่อนแม่ตั้ง
เออเหรอ
เพื่อนแม่เป็นคนตั้งคือ
เออ
ตอนแรกอะแม่กับพ่อคิดว่าหนูจะเกิดเป็นลูกผู้ชาย
เขาเตรียมชื่อลูกผู้ชายรอแล้ว
เดี๋ยวมีลูกผู้ชายมารอแล้วแล้วเสร็จปุ๊บออกมาเป็นผู้หญิง
เออ ครับ
แล้วก็แม่ก็ จะฟางดีไหมเขาว่าพี่ชื่อเฟิร์นอะไรเงี้ย
อ่า
นู่นนี่นั่นอะไรดีสุดท้ายเพื่อนแม่ก็เอ้ยชื่อฝ้ายไหม
อืม
อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นฝ้าย
อ๋อไม่งั้นอาจจะชื่อน้องฟาง4EVE นะวันนี้ก็เป็นไปได้
อะไรอย่างนั้น
แล้วทีนี้ตอนเด็กอะมีฉายาไหมแบบเพื่อนเรียกกันอะไรอย่างงี้ไหมมีไหม
มีฝ้ายคำ
เนาะ
ไม่ใช่เพื่อนเรียกแต่เป็นแบบเพื่อนแม่หรือแบบว่า
เออ เออ
ปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ย feel แก่ๆมันเป็นคำเมืองเมื่อก่อนหนูอะแต่ว่าผิวคล้ำคือตอนเด็กๆอะหนูแบบเป็นคนผิวคล้ำ
ๆครับ อืม อา ครับ
แล้วก็แบบว่าเขาก็เรียกฝ้ายคำอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปุยฝ้ายใช่ป่ะจริงๆชื่อหนูว่าชื่อปุยฝ้าย
อืม อ๋อน้องปุยฝ้ายเหรออุ๊ยตายแล้วความแตกวันนี้แหละ <chuckles> เออ
เอ้ ย เนี่ยแหละเป็นไงล่ะ แล้วก็เป็น feel แบบว่าฝ้ายคำมันดำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอู้เล่นๆแบบฝ้ายคำอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไม่ใช่เป็นการบูลลี่นะคือเป็นแค่เรียกชื่อเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าผู้ใหญ่ก็จะเรียกฝ้ายคำฝ้ายคำเหมือนเป็นแบบสองพยางค์มันก็แบบพูดง่ายกว่าพยางค์เดียวอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นไม่ได้มีฉายาอะไรแต่
อืม อือๆๆ อืม อือๆๆๆ ครับ อางั้นตอนเด็กอะตอนเด็กพอเป็นเด็กที่แบบทำกิจกรรมมานู่นนั่นนี่เยอะมากเลยฝันอยากจะเป็นอะไร
ฝันอยากจะเป็นอะไรอ่ะ
อืม
โอ้โหเปลี่ยนไปตามยุคเหมือนกันที่เปลี่ยนบ่อยสุดอะคือ หลักๆหัวเป็นหมอ
อา
แต่เปลี่ยนบ่อยสุดคือ แขนงแผนกของหมออีกทีนึง
ไอ้ข้างในข้างในอาๆ
ว่าจะเรียนแบบภาคเพิ่มเติมเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบตอนแรกก็หมอเด็ก
อือๆๆ อา
อยากเลี้ยงเด็กด้วยพอโตไปมาก็
อา ไม่ชอบเด็กอา
ไม่ชอบเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออๆ
แม่บอกว่าเดี๋ยวไปเปิดคลินิกทำหน้าไหมอะไรเงี้ยก็แบบเป็นคุณหมอแบบทางแบบเวชสำอางหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมถ้าหมอไม่ไหวเนี่ยเทคนิคการแพทย์ไหมคือก็ยังอยู่ในฝั่งวิทย์สุขภาพมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายก็แบบว่าที่อยากแบบทำจริงๆก็คือแบบน่าจะเป็น
<chuckles> อา อืม อือๆๆ
feel จิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
อื มคือเหมือนแบบแขนงมันเยอะมากมันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆด้วยเปล่าจากการที่เราไปเจอมาใช่ไหมอืม
ใช่อะไรอย่างนั้นใช่แต่ว่าไม่นี่ไม่ไปทางทันตแพทย์
เออก็คือง่ายๆอยู่ในแพทย์เนี่ยแปลว่าคุณต้องเรียนเก่ง
ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
เฮ้ย
คือยังอยู่ในเกณฑ์กลางๆที่พอเอาตัวรอดได้
แต่การคิดว่าจะเป็นหมอมันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรมีคะแนนประมาณหนึ่งเปล่ามันถึงจะสามารถคิด อาชีพนี้ได้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ชอบวิชาอะไรที่สุดจริงๆหนูชอบชีวะที่สุด
เออชอบวิชาอะไรที่สุดดีกว่า อา
แต่คะแนนที่ดีอะคือฟิสิกส์
ฮะคุณเก่งฟิสิกส์เหรอ
หนูไม่เก่งคณิตศาสตร์
แต่เก่งฟิสิกส์
หนูก็งงเหมือนกัน
เออ
แบบในคะแนนแบบฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรเงี้ยฟิสิกส์กับหนูคะแนนดีสุดแบบเกรดดีสุดในนั้น
อืม อืม อ๋อ
ใช่แต่คณิตศาสตร์หนูห่วยมากเลย หนูไม่ได้ทางตรรกะเลยอะ
เออๆๆแปลว่าคุณก็ถอดค่าต่างๆของฟิสิกส์ได้
นั่นน่ะสิหนูก็งงเหมือนกัน
เฮ้ยแปลกคนดีเว้ยเออเออแต่คณิตไม่ชอบเลย
คณิตไม่ได้เลยคือถ้าสมมติว่า ถ้าเป็นโจทย์แบบ บักเดียวอะพี่เข้าใจคำว่าบักเดียวป่ะ
อืมๆ แปลว่าอะไรอะเฮ้ยมาแล้วเอาเลยไปต่อ <chuckles>
บักเดียวเป็น feel แบบเหมือนแบบไม่ต้องคิดเยอะคือแบบตามสูตรขั้นเดียวไปเลยอย่างเงี้ยหนูแบบแก้ได้เป็นร้อยกว่าอันเลยแต่พอแบบถ้ามันพลิกสักนิดนึงอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ยากหนูละ
อาขั้นเดียวอา อา อืม อืม ถ้าเป็นบัก2ไม่ได้แล้วอาอา
มีแบบสองบักที่ต้องทำอะไรเงี้ยเริ่มไม่ได้ละอะไรอย่างเงี้ยนะพี่
อ๋อคือเหมือนเป็นถ้าเป็นเส้นตรงกับการใช้สูตรปกติอะเราทำได้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบอะไรที่มันแบบ
ใช่ใช่ เริ่มพลิกแพลงที่จะต้องมีอะไรเงี้ย
อาที่ต้องหาค่าอะไรแปลกๆเงี้ยอ๋อ
อ่ะยากละไม่ได้ละอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเป็นคนแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยตอนเด็กเนี่ยเออแล้วถ้าพูดถึงการนั่งในห้องเรียนเราอะนั่งหน้าหรือนั่งหลังตอนเรียนอะ
เห็นไหมล่ะ หนูนั่งหน้า
เออ
หนูเป็นเด็กนั่งหน้าเลยแต่หนูหลับ
เออ <chuckles> นั่งหลับข้างหน้าอา
คือโต๊ะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่อันนี้คือกระดานอยู่หน้านะกระดานอยู่หน้า
เออ อืมๆๆอา
สมมติพี่เป็นอาจารย์ หนูนั่งอยู่ตรงนี้เลยเขียงนี้เลยอาจารย์อยู่มุมห้อง
อาๆ อืม
หนูนั่งอยู่ตรงนี้เพื่อนหนูอยู่นี่เพื่อนหนูจดเลคเชอร์เขียนหนูหลับ
อืม เฮ้ยโอ้คุณเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนกันนะแบบใช้พลังงานเยอะไงวันหนึ่งคุณต้องไปใช้พลังงานทำกิจกรรม
แน่นอนหนูเปิดหน้าด้วยหนูหลับ
อ๋อก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเด็กคนหนึ่งทั่วไปนี่แหละที่เรียนอยู่ในโรงเรียนเด็กแสบคนหนึ่ง
เรียน หนูเอ้ยไม่แสบ
เออแสบไหม
ไม่แสบ
จริงเหรอ
ได้หนูเป็นเด็กปกติ
งั้นในฐานะคนเชียงใหม่ถ้าให้แนะนำไปได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ต้องไปกินอะไร
อันนี้เป็นคำถามที่หนูตอบคนได้ยากมากเวลามาถามหนูเพราะว่าหนูกินข้าวบ้าน
เออ เออ
ยายหนูทำกับข้าวอร่อยมาก
จริงเหรอ
ใช่
เมนูอะไรครับ
อาหารเหนือเลยพี่ยายแบบว่าทำอาหารเก่งมากแล้วก็ส่วนใหญ่เวลากินกับข้าวเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย
อา อืม อืม
หนูก็จะกินข้าวบ้านยายอะไรอย่างเงี้ยกลับไปกินข้าวที่บ้านเลยแบบ
อ๋อคือกลับไปกินข้าวบ้านอ๋อถ้าพูดถึงการกินอาหารแล้วเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรทำอาหารเปล่า
ทำ
เออเฮ้ยคุณทำเมนูอะไรอะ
หนูทำมา จริงๆแล้วนะหนูก็ตอนอยู่โรงเรียนหนูก็เรียนคหกรรมนะพี่คือหนูว่าชอบทำขนม
อืม
แต่อาหารคาวก็พอทำได้แบบก็กินแต่ว่าไม่ได้แบบเวอร์วังอะก็คือแบบก็กินก็รู้สึกว่าก็พอปรุงอร่อยอยู่อะไร
อา อืม ถ้าสมมุติแฟนคลับดูอยู่ตรงนี้แล้วเขาบอกว่าเนี่ยอยากจะรู้ว่าฝ้ายจะทำเมนูอะไรให้แฟนคลับกินได้อยากทำอะไร
อือฮึ โยคำถามยากมากหนู
เออ
ทำไข่ดาวให้กิน
แค่เนี้ยนะ <groans> เนี่ยนะ
พี่ไข่ดาว
เฮ้ย
มันทำให้ perfect ยากมากนะสำหรับหนูอะ
อาอา
แล้วก็เป็นเมนูที่หนูชอบกินได้หนูรู้สึกว่าหนูกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ
เพราะงั้นแฟนคลับก็กินไข่ดาวไปเสีย
กินไข่ดาวข้าวสวยร้อนๆหยอดซีอิ๊วขาว
อา ต้องสุกไม่สุก
สุก 70%
เฮ้ยฝ้ายเดี๋ยวฝ้ายกลับไปบ้านถ่ายรูปไข่ดาว 70% ให้ดูหน่อยคือ
คือหนูว่า
ผมอยากเห็น
<laughs> คือมันมีความสุกมากกว่าดิบเพราะว่าหนูไม่ชอบกินดิบเหม็นคาว
อะ อาๆ ไม่มีใครกินดิบเขาเรียกว่าไม่สุกใช่ไหม
ใช่แบบที่มันไม่สุกเกินไปอ่ะอันนั้นอ่ะด้วยความที่ไข่แดงที่แบบมันไหลเกินไปอันนั้นอ่ะมันจะเหม็นคาว
อา อาๆๆๆๆ อางั้นเดี๋ยวจบรายการนี้เราจะขึ้นภาพไข่ 70% ของฝ้าย เออเวลาสั่งไงอะ ร้านสมมุติร้านข้าวแบบสมัยเรียนสมัยหรือไป 4EVE เงี้ยอะพี่ขอข้าวไข่ดาวด้วยค่ะ
เขาทำ ค่อนข้างที่จะไปสุกส่วนใหญ่
แล้วเวลาบีฟอะบีฟตอนเขียนเข้าไปอะ
ก็ไข่ดาวกึ่งสุกกึ่งดิบอะพี่
คุณเคยได้พบเจอเพื่อนในวงไหมตอนที่อยู่แบบเชียงใหม่มีไหมเออมีการเจอบ้างไหม
พี่โจ เจออยู่โรงเรียนเดียวกันพี่โอ้พี่หนูเจอกับพี่โจตั้งแต่ประถมอะเจอพี่โจตั้งแต่แบบอยู่สารศาสตร์อะแล้วพอย้ายมาอยู่มัธยมก็เจอพี่โจอยู่สาธิตอีกเพราะว่าตอนอยู่สาธิตก็แซวที่นางเป็นลีดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านั้นอะ เออ เฮ้ยจริงเหรอนางเป็น lead ด้วยเหรอ
เป็นลีดตัวท็อปเลยอยู่โรงเรียนอะ
จริงอะฮอตไหมถ้าในมุมเรามองกลับอะ
อุ้ยฮอตเลยฮอตเลย
จริงเหรอคุณโจลินอะนะ
พี่โจคนสวย
แล้วคุณฝ้ายอะคุณฝ้าย
เออใช่เป็นประธานสี
อา เฮ้ยเออนี่อันนี้ผมเพิ่งรู้นะผมว่าคุณก็ไม่ค่อยเล่าที่ไหนหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอก
แล้วจริงไอ้การเป็นประธานสีอันนี้ขออนุญาตเจาะเรื่องตอนเชียงใหม่ประธานสีเขาดุไหมตอนนั้นอะเห็น
อือฮึ
moment อะไรกับเขาไหมตอนนั้นอะ
ไม่หนูเป็นประธานสีที่ติงตองมากเลย
เหรอ
หนูว่ารุ่นหนูอะรุ่น48ใช่ปะหนูรู้สึกว่ารุ่นหนูเวลาทำงานอะทำงานกันจริงจังมากแต่
อืม
ในการทำงานนั้นอะมันจะไม่เครียดทุกคนจะแบบเฮฮา happy กัน
ก็คือเป็นกีฬาสีในแบบของเราเนี่ยแหละในตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่
ชีวิตเป็นคนอยู่กับกิจกรรมมาตลอดเลยเนาะ
ตลอดเลย
แล้วไอ้บนการอยู่กับกิจกรรมเหล่านี้แล้วเนี่ยอะไรมันจับพลัดจับผลูให้แม่ไปพาสมัคร 4EVE
มันเกิดจากที่ว่าเพื่อน ลูกเพื่อนแม่
อืม
ไปออดิชั่น
อา
ในวันเสาร์
อา
แล้วแม่ก็อยู่แถวนั้นพอดีแม่ก็เลยไปอยู่กับเพื่อนแม่
เออ อา
อะไรอย่างนั้น
อ๋อเหมือนมาเฝ้าลูกว่ามาทำอะไรกัน
ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเสร็จปุ๊บวันอาทิตย์
อาๆๆ อืม
แม่ก็ไปสมัคร
เออโดยที่เราก็อยู่ที่นู่นอยู่หรือตรงไหนเราอยู่ไหนตอนนั้นน่ะ
อยู่บ้านแม่ก็ไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปสมัครแม่ก็ปริ้นนู่นปริ้นนี่มาแล้วก็11
อา
โมงแม่เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ว่าฝ้ายลุกไปอาบน้ำไปออดิชั่น
แล้วตอนนั้นหน้าเราเป็นยังไงตอนนั้น
หนูหลับอยู่อะหนูเพิ่งตื่นแล้ว
เพิ่งตื่น อืม
ก็งงก็ลุกไปอาบน้ำ <laughs> ตอนที่ขับรถแม่ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเพื่อน
อืม
อะไรก็อ๋อโอเคโอเคก็ไม่ได้อะไรก็น่าสนใจดี
อา อา เออ
เลือกเพลงอะไรก็ในรถ
เสร็จปุ๊บไปลองกิจกรรมนี้เกิดขึ้นมาแล้วลองขึ้นมากลายเป็นฟึบติดขึ้นมาตอนที่ติดอะหลายๆคนมี mood การติดแต่ละความรู้สึกแตกต่างกันไปกับฝ้ายรู้สึกไง
หนูรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากเพราะว่าตอนแรกอะหนูเกือบตกรอบแล้วใช่ป่ะ
เออๆ อา
หุยแต่ตอนที่จะตกรอบนะหนูโคตรเซ็งเลยหนูแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันแค่นี้เองเหรอมันยังไม่สนุกเลย
อืม เออยังไม่เริ่มเหมือนอ้าวจะจบจะกลับบ้านแล้วเหรออา
มันแค่นี้เหรอไม่ได้ดิยังกลับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
แล้วเราก็แบบว่าพอแบบมาถึงตรงนั้นแล้วก็แบบโห ได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อือๆๆๆ
เราคือเรา enjoy ทุก EP มากเลยนะพี่แบบว่าทุก
ครับ
process ที่ทำกับเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยเรา enjoy มากเราไม่ได้แบบ
อืม
ไม่ได้จริงจังเรื่องการแข่งขันขนาดนั้นนะแต่แบบเป็น
ครับ
feel แบบว่าแบบทำโชว์
ได้มาพัฒนาตัวเองเปล่าใช่ไหมอืม
แบบให้ทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดคือด้วยความที่หนูเป็นแบบเป็นนักแข่งใช่ไหมพี่แล้วแบบว่าเวลาเรา
อืม
performance อะเราก็จะทำ
อืม
performance ให้ดีที่สุดให้แบบ
อา
ให้คนดูไม่ได้รู้สึกผิดหวังในการโชว์เราอะไรมันก็แบบเฟี้ยวดีนะอะไรที่แบบว่าก็คุ้มกับการที่เราแบบไม่ได้นอนอดหลับอดนอนเครียด
อืม อื อๆๆๆอืม
แบบใช้เวลาแบบ อาทิตย์เดียว3เพลงอะไรเงี้ยก็แบบ
เออๆ
ก็คุ้มอยู่นะอะไรเงี้ยก็แบบว่ารู้สึก
อืม
ขอบคุณที่แบบว่าผ่านตรงนั้นมาได้
อืมซึ่งมันก็ทำให้เรากระโดด up level ขึ้นไปเลยเนาะ
อ๋อใช่หนูว่าระยะเวลามัน
อืม อืมแล้วคุณแม่ว่าไงบ้างในตอนอะไอ้ตอนไปเท่าไรแล้วติดปุ๊บอะออกรายการลูกสาวออกทีวีเฮ้ยไม่หยุดเลยลูกแล้วลูกสาวไปร้องไห้โชว์ด้วยในทีวีเออ
<laughs> อืม แม่ไม่ค่อยพูดอะไรแต่นางก็ happy นางยิ้ม
เออ อา
นางชอบแบบว่าเขียนในเฟซหรือลงรูปหรืออะไรคือนางอะชอบไปเมาส์กับเพื่อนนางเองอะไรเงี้ยนางไม่ค่อยแบบบอกหนูหรืออะไรอะไรเงี้ยแต่ก็นางก็
<chuckles> จริงเหรอ อา อาๆๆๆ
happy นะนางก็ดู happy ดีที่แบบว่าได้มาอยู่ในมุมนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าพี่สาวอะพี่สาวก็มาทางนี้เหมือนกันนางก็ถ่ายโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ยื
อืมๆ อืม อ ม
อืม
แปลว่าที่บ้านคุณสวยทั้งพี่ทั้งน้องเลย
หนูว่าน่าจะใช่
อื อืมครับอะทีนี้พอมาอยู่ใน 4EVE ช่วงแรกที่มันมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นมีโควิดวงออกมาตอนแรกคนก็ยังไม่รู้จักปล่อยเพลงออกมาก็เป็นยังไงในช่วงแรกของเราตอนที่ตอนแรกเลยปีแรกกับ 4EVE
ในปีแรกของ 4EVE เอาจริงพี่หนูเป็นศูนย์ความรู้ในด้านนี้เลย เพราะว่า
อืม
K-pop หนูก็ไม่ได้ฟัง เพลงไทยช่วงนั้นหนูก็ไม่ค่อยฟังแล้วหนูไปฟังของสากล
อืม
แล้วก็แบบ underground อะไรอย่างเงี้ย หนูไม่ค่อยรู้พวกนี้เลยแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันต้องยังไงนะ
อืมมันต้องทำยังไงใช่ไหม
<laughs> มันต้องยังไงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันคือเงียบใช่ไหมหรือว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้เงียบหรือว่าอันนี้มันคือ
เออ อือๆ อืม
เป็นการเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบว่า
อือๆๆๆ
พอไปขึ้นงาน fest แรกอะพี่ที่สยามกับ
อืม
เอ็มควอเทีย
ครับ
ช่วงฮาโลวีนอะ
อืม
โหมันก็มีคนมาแบบมาดูเราเยอะมากเลยอะพี่แล้วก็ให้เสียงกรี๊ดเราอะไรเงี้ยรู้สึกแบบโว้ว
อืมๆ
จริงเหรอมันมีคนรู้จักเราเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยด้วยความที่อย่างที่พี่บอกก็คือมันโควิด
เออๆ อืม
แล้วพอมาเป็น onsite แล้วเจอคนเยอะขนาดเนี้ยก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบว่าเฮ้ยอันนี้คือ
อืม
เฮ้ยมันน่าจะ
เราดังใช่ไหมอะไรอย่างงี้เหรอ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะอันนี้คือเอ้ยเขารู้จักเราใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขามากรี๊ดวงอื่นนะอะไรเงี้ยแต่ก็ขอบคุณนะที่กรี๊ดให้ถ้าไม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่ารักกับเราดี
อืมๆ อา ปีที่3ปีนี้ปีที่3กว่าแล้วเป็นยังไงบ้างกับการอยู่
อือหือ
4EVE ในแบบการเติบโตแต่ละปีที่ขึ้นมาเรื่อยๆเลย
หืม เอาจริงเหรอ มันเหนื่อยมากขึ้น
อืม
ด้วยความที่เรามีงานเยอะขึ้น
อืม
แต่ถามว่ามันทำให้เราไม่อยากทำตรงนี้ต่อไหมมันก็ไม่
อืม
ด้วยความที่ มันรู้สึกว่าพองานมันเยอะขึ้นมันแบบ มันคือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องยิ่งทำงานให้ดีมากขึ้นเราต้องจัดสรรให้มันดียิ่งขึ้นเราต้องรีบพัฒนาตัวเองให้มัน
ครับ อืม
handle ในงานที่สเกลใหญ่มากขึ้นในระยะเวลาที่น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม อาเพราะเหมือนมันแต่ไอ้ตอนแข่งรายการเนี่ยมันเป็นแบบ1อาทิตย์แกะ3เพลงก็จริงแต่มันเป็น3เพลงที่เดี๋ยวไปจบตอนนี้มันอาจจะเป็น1 อาทิตย์10เพลงก็เป็นไปได้แล้วมีคนทักไหมว่าคุณสวยขึ้นตั้งแต่ปีแรกถึงปีนี้คุณสวยขึ้นมากๆนี่ผมทักนะนี่ผมทักเขาตั้งแต่เจอครั้งแรกอะ
อืม อืม อ่าใช่ ใช่ มี มีคนทักมีคนทักก็มีแฟนคลับก็บอกว่าเออฝ้ายสวยขึ้นนะนู่นนี่นู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม
เราก็ชมตัวเองทุกวันว่าเราสวยขึ้น
อา 4EVE เติบโตมากๆโตไวมากๆถึงขนาดมีคอนเสิร์ตครั้งที่2ผมก็ไปมาเหมือนกันแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในงานวันนั้นเป็นยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตครั้งที่2ที่มันจัดที่เมืองทองในรอบเนี้ย
อือหือ มันเป็นอะไรที่ว้าวมากใหญ่มากกดดันมากเครียดไหมเลยคำว่าเครียดไปแล้ว
อืมอื
<laughs> รู้สึกว่าเครียดไปมันก็เท่านั้นนะพี่หนูก็เลยรู้สึกว่ามาโฟกัสปัจจุบันหนูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่กับปัจจุบันมากๆเลยถ้ายิ่งเรา
อๆๆ ครับ
กังวลอนาคตไปมากเท่าไหร่ปัจจุบันเราก็ เหมือนหลุดโฟกัสกับมันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าช่วงเวลานั้นที่แบบว่าทุกคนซ้อมกันเครียดมากๆเวลาใกล้ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
รู้สึกว่าเชี่ยปัจจุบันตอนเนี้ยกูควรไปนอนปะวะ <laughs> เพราะว่าแบบว่ามันมีช่วงเวลาหนึ่งที่เรา
เออๆๆๆ
run through กันแบบว่ายันตีแบบดึกมากอะไรเงี้ยพี่
อา
แล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยคนมัน handle กันไม่ไหวแล้วนะ
เออๆๆ
สมองเราก็ไม่ไหวเพื่อนๆในวงก็ไม่ไหวแล้ว
คืออ๊องกันไปแล้วอา
มันควรจะไปนอนไหมแต่พอแบบว่าพอไป
อืม
standby ข้างเวทีหรือ พอแบบเริ่มแต่งตัวเริ่มใส่ชุดหรืออะไรอย่างเงี้ยคนเริ่มเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีความรู้สึกแบบ
อืมๆๆ
เฮ้ยกูอยากทำแล้วอะ
อาพร้อมแล้วเออ
เอองั้นเราก็ทำเต็มที่ของเราละกันอะไรเงี้ยอะไรจะเกิด
อืม
ก็ตามนั้นแล้วก็รีบแก้ให้ดีที่สุดละกันแต่สุดท้ายก็คือมันก็
อืม
ออกมา อย่างที่เห็นก็คือ
สมบูรณ์ อืมในแบบของเราณวันนั้นไปแล้วอืม
มีจุดบกพร่องได้แบบน้อยที่สุดอะไรเงี้ย
ทีนี้ไปถึงคอน stage เดี่ยวของคุณบ้างทำไมคุณถึงเลือกเพลงของ Justin Bieber มา
Justin Bieber ด้วยความที่หนู
เออ
ชอบ Justin อยู่แล้ว
อืม
ใช่หนูชอบ Justin Bieber คือตั้งแต่ เด็กๆแล้วรู้สึกว่ามันเท่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลง
อืมๆ
Baby เป็นเพลงที่เชื่อว่าทุกคนอะรู้จัก
อืม
กันแน่ๆเป็นเพลงในตำนานที่แบบไม่ว่า gen ไหนใครก็ร้องได้
อา
แล้วรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ย่อยได้ง่ายสำหรับทุกๆคนแล้วทุกคนน่าจะ enjoy กับมันอะไรเงี้ย
อืมๆๆ
ก็เลยหยิบเพลงนี้มา
งั้นพูดถึงในมุมของหนูบ้างในการที่ทำคอนเสิร์ตวันนั้นมาได้เห็นแฟนคลับมาเยอะมากมายมาตั้งแต่เที่ยงมีแบบทุกคนส่งเสียงเชียร์ให้เราแบบสุดๆเลยรู้สึกไงกับการที่มีแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้ในชีวิตบ้าง
อืม รู้สึกดีรู้สึกแบบรู้สึกโชคดีพี่ที่แบบว่าเฮ้ยมีคนรักเราเยอะขนาดนี้มีคนคอย
อืม อืม
support พวกเราแบบมากขนาดนี้อะไรเงี้ย
อือๆๆ
แล้วก็แบบว่าตอนที่แบบว่าคนเริ่มทยอยเข้ามาในฮอลล์หรือว่าเริ่มแบบเขาจะมีแบบโปรเจกต์ของแฟนคลับที่แบบว่าอยู่ตามป้ายรถเมล์หรือ
เออ ครับ อา
LED อะไรเงี้ยมีคนเริ่มถ่ายลงให้แบบว่าติดในแท็กว่าแบบเอ้ยนี่ได้มาแล้วเช็คอินนู่นนี่นู่นนั่นอะไรเงี้ย
อืมๆ อือๆ
เลขอันนึงที่ peak ก็คือคนต่อซื้อต่อแถว merchandise
อา
เยอะมาก
ใช่ที่ผมไม่ทันเสื้อบอล
พวกหนูอึ้งกันมากพี่ก็แบบเชื่อคนเยอะขนาดนี้เหรอเพราะพวกหนูก็แบบตามส่องแท็กหรือแบบ
เออ อืม
มีพี่ๆทีมงานแบบมาแอบถ่ายให้ดูว่าแบบว่าเออนี่นะคนประมาณนี้นะ
อา
แล้วพวกหนูแต่งหน้ากันดิพวกหนูเชี่ยคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยจริงเหรออะไรของสต็อกเราจะพอไหมแล้วแบบว่า
เออ อืม อืม
เห็นแบบบางคนมี costume แบบยิ่งใหญ่เอยแล้วก็แบบเขาแต่งเลิศกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาน่ารักกันมากเลย
อา อืมคือทุกคนก็มาเพื่อน้องๆทุกคนเลยอืม
ทุกคนเต็มที่มากแล้วรู้สึกแบบโอ้โหขอบคุณมากๆอะไรอย่างเงี้ย
งั้นพูดถึงสมาชิกแต่ละคนแล้วกันในมุมมองของฝ้ายกับการเติบโตมา3ปีใน
อือฮึ
4EVE มองเพื่อนๆแต่ละคนยังไงบ้างไล่ไปแต่ละคนเลยก็ได้
เฮ้ยพี่ไมค์ <laughs> พี่ไมค์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ไมค์ดูกระจุ้งกระจิ้ง
อืม
ช่วงนี้พี่ไมค์เขาแบบว่าเป็นไอ้ต้าตัวเล็กงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
หรอ อืมอืม
พี่ไมค์เขาชอบแกล้งหนู
อืม
พี่ไมค์เขารู้ว่าแบบว่าหนูแบบ นิ่งๆใช่ไหมแล้วแบบว่าไม่ได้ชอบให้ใครแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งใส่พี่ไมค์ก็จะมาแกล้งงุ้งงิ้งใส่หนูอะไรเงี้ยหรือแบบกล้วยอันนี้หน่อยมันอะไรเงี้ยเฮ้ยจะมาพี่ไมค์จะเล่นอย่างงี้กับหนูว่าอันนี้หน่อยแต่มัน
อ่า อืม อ๋อเสียงสามเสียงสาม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยชอบมางงแงงใส่หนูแล้วก็เป็นอีกมูดหนึ่งที่แบบว่าหนูเห็นพี่ไมค์อะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ส่วนพี่โจเหรอโอ้ยเหมือนกันแต่หนูอ่ะจะกวนพี่โจกลับแล้วพี่โจหนูชอบกวนให้พี่โจด่า
อืม อ๋อแต่ความสัมพันธ์คุณมันยาวนานไงคู่เนี้ยอ่า
ใช่ใช่แล้วหนูชอบกวนให้แบบให้พี่โจด่าอะไรเงี้ยพี่ออมอยู่คนนึง
อ่า อ่า
พี่ออมพี่โจเป็นคล้ายๆกัน
อ่า
หนูก็ชอบแกล้งพี่ออมอะไรเงี้ยแต่บางครั้งพี่ออมก็แกล้งหนูกลับไอ้กวนอะไรก็ไม่รู้ของนางไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าพี่ออมก็เป็น
อืม อ่าครับ
feel mood เหมือนพี่โจ ใครแล้วเนี่ยเหมือนพี่ไม้เหมือนกันนะก็ชอบแบบเงี้ยงเงี้ยใส่หนูอะไรเงี้ย
อ่า งุ้งงิ้งอะนะ อืมอืม
ส่วนพี่แฮนนาพี่แฮนนาไม่งองแงใส่ใครพี่แฮนนาเขาจะมีโลกของเขาเอง
เขาจะอยู่คนเดียวคนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้อ่า
เขาจะอยู่คนเดียวใช่ใช่เขาจะอยู่คนเดียวของเขาเฮ้ยแต่ว่าหลังๆมาเขาก็ชอบแกล้งหนูนะ
อืม อืมอืม
มันแล้วแต่ mood เขาเลยพี่คือคนเนี้ยคาดเดาได้ยากบทเขาจะมาเล่นกับเราเขาก็จะมาเล่น
อืมอืม อ่าแต่ถ้าเขาจะไปนั่งอยู่อย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเขาไป
อะไรเงี้ย เขาก็จะอยู่อย่างนั้นแหละแต่เราก็ชอบไปแกล้งเขาเหมือนกัน
อืม อืม
ส่วนพันธุ์นี่แกล้งตลอดอยู่แล้ว
อืม
ใช่ใช่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม <chuckles>
<laughs> โอเคส่วนอาอายที่หลังๆหนูก็เริ่มชอบแกล้งอาอายเหมือนกัน
เมื่อกี้คุณบอกอาอายโตขึ้นโตไว
อายโตขึ้นโตไวเดี๋ยวนี้เขาเป็นสาวแล้วอายุ18แล้วทำใจซะเถอะ
อืม แสบไหมอาอายเนี่ยแสบไหม
แต่หลังๆมันเริ่มแบบโต้กลับละโต้กลับพี่ๆไม่ใช่แค่หนูคนเดียวเริ่มโต้กลับทุกคน
อ่า อ๋อ อ๋อคือตอนแรกๆปีแรกอาอายจะเป็นเด็กน้อย
ยังเป็นเด็กน้อยใช่
ของวงปีหลังๆเนี่ยเริ่มแล้ว
ใช่คือด้วยความที่แบบว่าพอมันเริ่มโต มันเริ่มน่าแกล้งเพราะมันทำตัวให้น่าแกล้ง
อืมอืมอืม อ่า
อ่าแล้วแบบว่าพี่ๆก็จะเอ็นดูมันแหละแล้วก็แบบว่าแกล้งหมั่นเคี้ยวมันอะไรอย่างเงี้ยหลังๆมันเริ่มแบบเริ่มตอบกลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมฝ้ายในปีนี้กับปีนู้นอ่ะ เป็นยังไงบ้างนิสัยโตขึ้นไหม
โตขึ้นแหละหนูว่า
อืมอืม
น่าจะโตขึ้นนะ
อืมแต่สวยขึ้นนะสวยแหละสวยสวยแต่โตขึ้น
ใช่ใช่
ยังร้องไห้ง่ายอยู่ไหมนี่ถามแบบแค่คำถามนี้พอเพราะห้ามผมห้ามคุณมันร้องไห้ในรายการผมแล้วเออ
อือ ไม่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  รู้สึกว่ามันไม่ได้มีเวลาร้องไห้ขนาดนั้น
เฮ้ยโหแต่ก่อนมี
ไปก่อนแต่ก่อนมันมีเรื่องที่ให้ต้องร้องไห้ไงแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีเรื่องให้ร้องไห้แล้วมันก็ไม่ได้มีเวลาที่จะต้องมาร้องไห้
เออเออเออ อ
หนูรู้สึกืว่า
ม
คือแค่แบบทำงานกลับห้องมาก็เหนื่อยแล้วอะ
อ่า
ใช่
ก็เรียกว่ามันอีก step นะเริ่มเข้าใจโลกมากขึ้นเข้าใจนู่นนั่นนี่มากขึ้นอืม
อะไรอย่างนั้นมากกว่ารู้สึกว่าการปล่อยวางเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตมันอยู่ง่ายขึ้น
คุยเรื่องวงเรื่องนี้มาเยอะแล้วคุยเรื่องตัวเองมั่งแต่งตัวเท่ๆอย่างเงี้ยจริงๆลึกๆเป็นคนยังไง
อือฮึ ได้ เป็นคนนิ่งๆพี่
อืม
จริงๆหนูเป็นคนนิ่งๆแล้วก็ หนูจะคุย เยอะๆแค่กับแบบคนที่หนูอยากคุยด้วยหรือว่าคนที่สนิทจริงๆแหละ
อืมอืม เออ
ใช่หนูจะมีแบบเพื่อนไม่เยอะเพื่อนหนูเป็นเอเลี่ยน
ฮะ <chuckles>
หนูจะมีแก๊งที่ชื่อว่าเอเลี่ยนพี่แล้วก็เพื่อนหนูก็มีประมาณนั่นแหละแล้วก็เอ้ยล่าสุดเพิ่งคุยกันกับแก๊งนั่นแหละว่าเฮ้ยมึงแก๊งเราโตขึ้นว่ะหนูก็คิดอยู่ในใจเฮ้ยมันดีเปล่าวะไอ้คนแปลกรวมกันหลายๆคนอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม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 
หนูจะเป็นคนที่ชอบแบบ เก็
อืมอืมอืม
บของไม่ชอบให้เห็นอะไรแบบ ไม่เป็นที่
อ่า
ใช่ไม่ชอบเห็นอะไรไม่เป็นที่แล้วก็ จะ บอกไอ้พันธุ์ให้ไปไล่เก็บขยะ
ฮะ
ไอ้พันธุ์ชอบกินแล้วทิ้งว่าไงเราจะได้ให้แบบว่าให้แบบเขาไม่ติดเป็นนิสัยไงไอ้เราก็ไม่ทิ้งไอ้บางครั้งพันธุ์มันก็ลืมไงพันธุ์มันเป็นคนแบบ
อ๋อ อืมอืม
คนไปไวอะพี่เออว่าลืมแล้วก็ค่อยเดินไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็บางครั้งแค่แบบว่า
อ๋อ
notice นางอะไรอย่างเงี้ยนางก็ไปทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ยกของแบกของอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ชอบแบกเอง
อ๋อเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรชอบจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองให้มันสมบูรณ์อ่ะ
มากกว่า อะไรอย่างนั้นติด perfection นิดหน่อย
เออเออ เออ งั้นอย่างนี้ความเป็น perfectionist เราอะ roommate เราใครอะ4EVE อะเออเวลาไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศเนี่ยเป็นพันเหรอ
ไอ้พัน
แต่พันเก็บของเรี่ยราดเลยนะ
ใช่หนูว่าไล่เก็บ
เออ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
ใช่
อ๋อเป็นคู่ซีนะจริงแล้วรักกันจริงแล้วรักกัน
ก็จะใช่ รักกันรักกันก็จะบอกมันว่ามึงเอากระเป๋าไว้ตรงนี้นะรองเท้ามึงเก็บไว้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ๋อเออเออเออ
แล้วห้องน้ำมันก็พอมันใช้เสร็จก็จะกระจาย
เราก็ต้องเข้าไปทำให้
ไอ้แล้วก็จะมาเก็บเพราะว่าหนูอาบน้ำทีหลังมัน
อ๋อ อ๋อ
หนูมาอาบน้ำไวหนูอาบน้ำช้า
ครับ อนาคตเราหลังจากนี้อยากทำอะไรอีกไหมแบบนอกจากการเป็น4EVE แล้วมีความฝันอยากทำอะไรอีกไหม
ช่วงนี้หนู ชอบเฟอร์นิเจอร์
อืม
หนูอินกับ พวก interior มาก
อืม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 
ๆหนูน่าจะแต่งห้อง
คือตอนแรกคิดว่าช่วงเนี้ยหนูชอบเฟอร์นิเจอร์หนูว่าหนูจะแบบ หนูอยากลองทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่แค่จะแต่งห้อง
<laughs> รู้สึกว่าการนั่งดูเฟอร์นิเจอร์ไปเรื่อยๆมันมีความสุขดี
อืมอืมอืมครับได้ครับ พูดถึงอีกอย่างนึงแล้วกันเดี๋ยวมันจะเกิดเร็วๆนี้แล้วนิทานหิ่งห้อยการซ้อมละครเวทีเป็นยังไงบ้างว่าแบบช่วงนี้ไปถึงไหนแล้ว
โอเค อ่าใช่ค่ะ ยากสำหรับหนูอะยากเพราะว่าหนูไม่เคยมาทางนี้เลยอีกแล้วมันคือ
อืม สิ่งใหม่
สิ่งใหม่ของหนูอีกแล้ว
อืม
ละครเวทีเราก็ไม่เคยดูบรอดเวย์เราก็ไม่เคยดูทั้งของไทยทั้งของต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าได้เล่นกับผู้ใหญ่จะมีแบบพี่ๆรุ่นใหญ่ๆอะไรวงเฉลียงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบว่า
วงเฉลียง อืม
ว้าวอะไรเงี้ย
อืม
ก็อึ้งตรงนั้นอยู่เหมือนกันแล้วก็พอได้ลองอ่านบทเอยหรือว่า
อืม
อะไรเอยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเนื้อเรื่องน่าสนใจมันดูสนุกอะไรเงี้ย
ครับ ซึ่งก็อย่าลืมลองไปติดตามกันมีทั้งหมด6รอบการแสดงทำไมผมรู้เยอะ10เหรอเอา10เหรอไม่ใช่6เหรอเอาผมไปอ่านที่ไหนมา6 เนี่ย
10 10 รอบ
10รอบอ่ะ10 รอบอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ที่เป็น10รอบก็แปะโปสเตอร์ปึ้งเข้าไปเลย
ใช่10 รอบ10 รอบ
นี่นะครับ <laughs> นะครับมี10รอบฉะนั้นจองบัตรให้ทัน
ใช่ค่ะ จองบัตรให้ทัน
พวกคุณจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะจะเป็นสิ่งเนี้ยสิ่งแรกที่จะได้เจอในปีนี้แล้วจะมีแบบไปเล่นหนังเล่นอะไรไหมนี่
ยัง
จริงเหรอ
ยังไม่มี
เสียงสูงด้วย
ยังไม่มียังไม่มีหนูยังไม่มีนะ
แต่คนอื่นไม่รู้
คนอื่นไม่รู้คนอื่นไม่รู้หนูยังไม่มีใช่
แล้วอยากลองทำหรือไหมในวงการบันเทิงอ่ะ
ก็อยากลองทำ
อืม
อยากลองหมดแหละพี่เราจะรู้เราอยากรู้เหมือนกันว่าเราจะไปรอดหรือเราไม่รอด
อืม อืมอืม
ใช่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 เพราะว่าเรายังไม่เคยลองแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
อืม อืมอืมภาพตัวเองอีก5ปีข้างหน้าคิดว่าจะเป็นไง
ภาพอีก5 ปีข้างหน้าหนูคงทำบ้านแบบวินเทจคือช่วงนี้หนูอินมากกับการแต่งห้องหรือว่าทำ
อา
session บ้านอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าทำดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อื มๆๆ อืมๆก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละที่อาจจะยังสนใจอยู่ใช่ไหมส่วนเรื่องเป็น 4EVE ก็คงจะเป็นต่อไปเรื่อยๆ
ใช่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  เป็นต่อไปเรื่อยๆใช่
นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกโค้งสุดท้ายของรายการเราแล้วที่จะได้พบกับสมาชิก 4EVE แบบเงี้ยอีกกี่คนนะทีมงานครับ อีก 2คนนะครับฝากอะไรถึงอีก2คนที่เขายังไม่มาออกเลยดิ
อีกสองคน
อาอายกับคุณไมค์
พี่อะกับไม้
นี่
พี่อากับไม้เอ๊ะหนูพูดผิดหรือเปล่า
เออ
น้องอากับพี่ไม้
<laughs>
<laughs> เออเนาะเออบอกไปเลยอ่ะก็ มาออกไวๆแล้วสนุกแน่นอนหนูว่า
เออ
อะน่าจะสนุก
ใช่เหรอ
พูดไปเรื่อยพี่เดี๋ยวนี้มันพูดไปเรื่อยแล้ว
เฮ้ยเป็นคนไทยแล้วเหรออายเป็นคนไทยเลยอ๋อ
เฮ้ยพูดไปเรื่อยเลยเดี๋ยวอยู่กับหนูบ่อยพูดไปเรื่อยแล้ว
ได้เดี๋ยวผมจะได้รอการ
ใช่ ส่
ปะทะกับคุณอาอาย
วนพี่ไม้ก็แซวๆเขาเรื่องงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
โอเคได้วันนี้ก็ขอบคุณน้องฝ้ายมากนะฮะที่มานั่งคุยกับเราแล้วก็ขอบคุณร้านโกปีฮับพรามด้วยนะฮะอารีซอย2ที่เนี่ยครับเดี๋ยวผมหลังจากคัดปุ๊บเนี่ยผมจะเริ่มจัดการกินแบบนี้ครับแบบนี้แบบนี้นะครับ <laughs> นะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับ SpacebarVIBE นะครับอย่าลืมไปติดตามกันได้ทุกช่องทางนะฮะแล้วก็ใครที่เอาคลิปเราไปก็อย่าลืมนะฮะเอาผมไปด้วยเวลาแคปผมไปด้วยนะฮะแล้วก็พาน้องสาวผมไปด้วยกันนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณมากๆนะที่มาดูคลิปเราส่วนตอนหน้าจะเป็นใครเดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่สวัสดีครับวันนี้ไปแล้ว
ครับ ASMR
อุ้ยโอ้โหเยลลี่มันหายแล้วว่ะ
อืมอร่อยไปแล้ว
เยลลี่มันละลายว่ะ